ยกแก๊งหล่อทะลุปีมาเลยค่ะ และทั้ง ห้า คุณชายก็เตรียมกลับมาอีกครั้งให้หายคิดถึงในมาดคุณชายหล่อเนียบจากวังจุฑาเทพ เจมส์จิ เกรทวรินทร์โป๊ปธนวัฒน์บอมธนิน และแม้จะขาดหล่อเล็กเจมส์มา มาร่วมซุ่มซ้อมปล่อยพลังเสียง super surround ในเพลงรักแท้เหนือกาลเวลา แต่ก็ยังฟิน รับรองว่าวันจริงเสาร์นี้คุณชายมาครบทีม ห้า สิงห์แฟนๆจุฑาเทพรุ่นจิ๋วยันรุ่นใหญ่จะยิ่งฟินเฟอร์กรี๊ดสลบกันแน่นอน งานวันเด็กช่อง สาม เสาร์นี้ แปดโมงเช้ามาเจอกันให้ได้ที่ลานหน้าตึกอาคารมาลีนนท์นะคะ
จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร
เจมาเจมาเจมา
พร้อมกัน
ไม่มีวันจะแปรเรื่องน้อยลงไปตามเวลา
วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ ไปเจอกับพวกเราได้ครับ มีโป๊ปเกรซเจมจิ บอม
แล้วก็
เจมไม่มา
เจมาเจมา
เจมมา
วันเสาร์ที่สิบเอ็ดเจมาจะมา
เจมาแต่ไม่มา
อ่า วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เจมมาจะมา ในวันนั้นพวกเราก็จะเป็นเด็ก ทั้งๆที่วันนี้เราก็เป็นเด็กอยู่แล้ว แต่วันนั้นเราจะเป็นเด็กไปกว่านี้อีกก็ขอเชิญชวนนะครับ
ผมนึกว่าพี่เกม
อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ หน้าอาคารมารีนนท์ตั้งแต่เวลา แปดโมงเป็นต้นไปครับ รีบมาครับ มาเร็วอยู่หน้ามาช้าอยู่หลัง เจอกันครับ